สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะถ้าใครทราบลัคนานะคะวันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนมิถุนายน 2565 อันนี้เป็นผังดาวที่อาจารย์วางไว้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปเลยนะคะค่ะเราก็มาดูดาวประจำตัวของท่านชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระอังคารนะคะตอนนี้พระอังคารโคจรอยู่ที่ราศีมีนนะคะไปเจอกับพระฤหัส เป็นคู่ เขาเรียกว่าคู่สมพลนะคะ ที่บ้านของตัวเองคือบ้านพระฤหัสถือว่าได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นช่วงนี้ก็คือชาวราศีพิจิกท่านกำลังมีการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมีความคิด เชิงสร้างสรรค์อยากทำโน่นทำนี่ ลงทุนคิดแล้วทำได้เลยนะมีการลงทุนเพิ่มได้ อยากทำอะไรเสริมกับงานประจำที่เป็นอยู่ท่านก็ย่อมทำได้นะคะเพราะว่าดาวการงานน่ะคือดาวพระอาทิตย์ตอนนี้เล็งลัคนาท่านอยู่นะคะ ดาวการงานเล็งลักนะคะก็ให้ความหมายนั่นแหละว่างานเข้ามาเยอะก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วงานหลักอยู่แล้วแต่ท่านกำลังคิดจะทำอะไรพิเศษเพิ่มไม่ว่าจะเป็นการคอนแทคกับ ชาวต่างชาติก็ได้การค้าขายกับต่างประเทศหรือการค้าขายกับ ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะในภพเรือนที่มาเจอกับ พระเกศเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือบางท่านอาจจะ กำลังที่จะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวข้องกับศาสตร์ พยากรณ์ก็ได้นะคะหรือศาสตร์อื่นๆก็ยังได้นะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวของ เรื่องของวิชาการเรื่องของความรู้นะพอท่านไปเจอพฤหัสเป็นคู่สมผลท่านจะเกิดความขยันพลังดาวพระเกศกระตุ้นให้ท่านอยากทำนู่นทำนี่ในภพบุตตะด้วยคืออยู่นิ่งไม่เป็นละอย่างเงี้ยก็คือ มีไอเดียมีความคิด มีอะไรที่มันแปลกแหวกแนวก็ได้ในความหมายของดาวพระเกศซึ่งทำแล้วดีซะด้วยจะตอบโจทย์ในเรื่องของผลประโยชน์รายได้นะเพราะว่าพฤหัสมาจากเรือนการเงินน่ะกระดุมพระการเงินแล้วไปอยู่เรือนบุตตะได้เกษตรเพราะฉะนั้นการลงทุนอะไรใหม่ๆหรือคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆหรือการไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อมาต่อยอดทำให้ตัวเองเจริญเติบโตมากขึ้นก็ยิ่งเป็นผลดีกับชาวพิจิกมากๆเลย นะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ให้คุณมากๆในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนของพระศุกร์เป็นผู้สมผลด้วยนะคะ ก็ถือว่านี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ดีมากๆต่อชาวพิจิกนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวันที่ดาวย้ายก็คือวันที่ 7 มิยอดาวพระ พุธนะคะ ย้ายมาที่ ราศีพฤษภนะคะ ย้ายราศีพฤษภในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาท่าน พอดาวเล็งลัคก็จะมีเหตุให้ที่มาเจอพระอาทิตย์เป็นคู่วิชาการเป็นคู่สติปัญญา นี่แหละอาจารย์ถึงบอกว่าท่านจะมีไอเดียใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆ แล้วตอบโจทย์ในเรื่องผลประโยชน์รายได้ พระพุธมาจากเรือน ลาภะด้วย แต่พระพุธก็มาจากเรือนมรณะ อีกช่วงนี้ที่พระพุธย้ายมาท่านอาจจะเอางานเก่าๆที่ไม่ได้ทำแล้ว เอามาทำใหม่ก็ได้ หรือแม้กระทั่งอาจจะแปลลูกค้าเก่าๆที่หายไปอยู่ๆกลับมาเนี่ยกลับมาให้ความสำคัญกับท่านมาคอนแทคมาติดต่อซื้อขายกัน ไปต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งความรักเนี่ยนะถ้ามีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่อาริไปเจอมฤตยูราหูอยู่เนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งนู่นนี่นั่นกัน แต่พอพระพุธย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยทำให้เย็นลงทำให้ชาวพิจิกเนี่ยนะคะ เริ่มที่จะมีเหตุมีผลไม่เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ นะคะพิจิกจะค่อนข้างขี้งอนนะ <laughs> นะคะราศีของแมลงป่องเนาะนะคะก็จะประมาณนั้นแต่พอเป็นอย่างเงี้ยดาวเป็นเนี้ยท่าน จะนิ่งมากขึ้น จะนิ่งจะคิดอะไรมากขึ้นนะคะ จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะท่านเองก็ไปเจอพฤหัสพระอังคารก็อย่างเนี้ยในมุม เขาเรียกว่าโยกกันอยู่เนี่ยก็เลยส่งผลทำให้ดาวนี้ออกมี action ทั้งแบบ เฉื่อยบ้างกระตือรือร้นบ้างอะไรค่ะเข้ากันไปอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคพอวันที่15มิถุนายนดาวพระอาทิตย์ค่ะ ย้ายเข้าเรือนมรณะเนี่ยจังหวะนี้แสดงว่าบางท่านหนึ่งนะใครที่ว่างงานได้งานทำ บางท่าน ก็มีเกณฑ์จะย้ายงานเพราะว่าคิดไว้นานแล้วไม่กล้าตัดสินใจห่วงงานห่วงเจ้านาย ห่วงลูกน้องบริวารหรือห่วงเพื่อนในที่สุดเนี่ยพอพระอาทิตย์กัมมะมรณะบางท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานแบบนั้นลาออกก็มีหรือบางท่านก็อาจจะไม่ได้แปลว่าลาออกจากงานก็อาจจะแปลในแง่ของ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่จริงอ่ะ ตำแหน่งของดาวพระเกตเป็นตำแหน่งแทนของดาวจันทร์ได้ด้วยนะคะเพราะราศีกรกฎเนี่ยเป็นเรือนสุภะนะเท่ากับไปอยู่ในเรือนคำว่า บุตะนะคะก็อาจจะเป็นเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอะไร ใหญ่ๆของชีวิตท่านเหมือนกันนะคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทุกอย่างนะอาจารย์มองเราต้องไปตามดาวว่าดาวตัวเราอยู่ในเรือนบุตตะไปเจอพระหัตถ์เป็นเกษตรเนาะนั่นแหละคือความหมายที่ดี นะคะในเรื่องของการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตัดสินใจได้เลยไม่ต้องคิดว่าทำแล้วไม่สำเร็จนะ กุมกับดาวการเงินสักขนาดนี้นะคะเป็นคู่สมพลแบบเนี้ย นะเนี่ยเลขสวยเลยนะคะ9พระเกต935อังคารพฤหัสเนี่ยในมุมดีของชาวพิจิกมากๆโชคลาภเพราะว่าบุตตะเนี่ยอาจจะเป็นลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคก็ได้ ซื้อลอตเตอรี่ก็มีเกณฑ์ถูกรางวัลก้อนโตๆคู่สมพล นะคะในความหมายกระดุมพระจับเงินก้อนใหญ่เงินไหลเข้ามาพระเกศกระตุ้นให้การเกิดพลังดีๆเข้ามาถึงตัวชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะโอเคพอวันที่19นะคะดาวพระศุกร์ย้ายนะคะตอนนี้เขาเป็นประอยู่เนาะแต่พอย้ายเข้าบ้านตัวเองเขาก็จะเป็นเกษตร ให้ความมั่นคงนะคะเป็นคู่ธาตุน้ำด้วยตอนนี้นะคะ พระศุกร์เข้าบ้านของตัวเองเป็นเกษตร ความรักท่านน่ะใครที่คบหากันมานานนี่แหละอาจจะมีเกณฑ์ละ ยกระดับความสัมพันธ์กันมั่นหมายแต่งงานไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เห็นไหมคะดาวเขาโยกกันอยู่แบบนั้นก็ได้แต่ถ้าใครอยู่กันมานานแล้วก็แปลว่าท่านต้องให้เวลากันมากขึ้น ให้เวลากันมากขึ้นสุขปากหวานอังคารรับเอานะ ไปเที่ยวที่ไหนกันก็ได้นั่นแหละจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและถ้าใครโสดก็ยิ่งดีมากๆเลยแบบนี้ นะคะมีคนใหม่ๆและเป็นคนที่พอใจ ตัวท่านพอใจด้วยประทับใจเห็นปุ๊บอาจจะบอกเลยว่าชอบกันเลยแบบประมาณนั้นเลยนะเกิดขึ้นแบบนั้นด้วยในเรื่องของความรักก็ถือว่าดี ทั้งสัมพันธ์เก่าๆหรือเรื่องของรักใหม่ๆเข้ามาก็ตอบโจทย์ความมีชีวิตชีวาที่ หวานหวานต่อท่านแน่นอน นะต้องบอกว่าหวานนะคะคู่มิตรนะคู่ทรัพย์คู่โชคเนี่ยก็ให้พลังงานที่ดีนะคะ โอเคทีนี้วันที่ 26ค่ะดาวย้าย2ดวงพระอังคารย้ายเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรพระพุธย้ายเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรเอาเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นพระอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวท่านเข้าเรือนอาริอาริแปลว่าโอ้ อาจจะมีงานที่จะต้องเข้ามาให้ท่านแก้ไขปัญหาเยอะ นะคะหรืองานเนี่ยกรรมะมรณะงานที่ทำมานานจบลง จบแบบสมบูรณ์เลย แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆต่อเลยก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะคือชาวพิจิก ไม่ชอบอยู่นิ่งละนะคะช่วงนี้งานที่จะต้องมีไอเดียคิดโน่นนี่นั่นทำอะไรอยู่ตลอดเวลา นะคะแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าพระพุธเนี่ย นะคะ มาจากลาภะ ไปกุมกับดาวการงานกัมมะตกมรณะก็เลยแปลว่าเรื่องงานเนี่ยถ้าใครทำงานเป็นจ็อบเนี่ยจบลงแต่ท่านก็จะมีจ็อบใหม่เข้ามาทันทีดาวเล็งลัคนาก็ให้คุณในเรื่องของปฏิกิริยาในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาได้ด้วย นะคะก็จะ เหมือนกับลูกค้าหน้าเก่าใครที่เคยคอนแทคงานกันหายไปก็กลับมาใหม่ได้อะไรประมาณนี้ก็มองในแง่ดีในเรื่องของ คู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักก็ยังมีโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาว ราศีพิจิกได้อย่างแน่นอนโอเคนะคะก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ